ถ้าคุณจะลาขนาดเนี้ยผมว่าคุณลาออกไปเลยดีกว่า อ่ะ
แต่ว่าฉันไม่ได้อยากลาออกเลยนะคะเจ้านาย
ลินฉันยกของให้แกทั้งหมดแล้วนะ
ขอบใจมากนะเข็ม
ก็ลินน่ะกำลังท้องกำลังไส้อยู่จะให้ยกของหนักๆได้ยังไงล่ะ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยยกอ่ะก็เรียกได้เลยนะ
จ้ายังไงก็ขอบใจเข็มนะที่คอยช่วยเหลือฉันตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะเต็มใจช่วยอยู่แล้ว
จ้า
มีไหนยังไม่ได้แพ็คบ้าง
เหลือกลองเนี่ยเข็มเดี๋ยวแพ็คอันนี้ให้หน่อยนะ อันนี้ไปแล้วกัน ของคนนี้ เข็มเดี๋ยวขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเข็มแพ็คไว้ก่อนนะ
อ่า
แพ็คถึงไหนแล้วเข็ม
ไกลละลิน หน้าซีดมากเลยอ่ะเอายาดมไปก่อนไหม
ขอบใจจ้ะ เออแก เมื่อกี้ ฉันอะไปฉี่ใช่ไหมแล้ว น่าแปลกมากเลยอะ ว่าฉันอะเมนมาด้วยอะ
ลินแต่คนท้องเขาไม่มีเมนไม่ใช่หรอ
เออจริงด้วยสิ
อาการแปลกๆแบบเนี้ย เหมือนญาติข้างบ้านฉันเลยอ่ะ
ยังไงหรอ
ก็ญาติฉันน่ะก็มีเลือดออกตอนท้องเหมือนกันนี่แหละ แต่ดีนะที่ไปหาหมอทันก่อนอ่ะหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้มีโอกาสแท้งเลยนะลิน
จริงเหรอเข็มแล้วอย่างนี้ฉันต้องทำยังไงอะ
ฉันว่าแกรีบไปหาหมอก่อนเถอะ
หรอแต่ว่า ฉันลาครบหมดแล้วอะถ้าฉันลาอีกอะเจ้านายต้องไม่ให้ฉันลาแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันบอกเจ้านายให้เองเจ้านายคงเข้าใจอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวฉันไปส่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่หน้าปากซอยก็ได้ งั้นฉันไปก่อนนะเข็ม
เออเดี๋ยวฉันทำงานแทนให้
ขอบใจจ้า
รีบไปเลย
สวัสดีจ้ะเข็ม
จ้า เออแล้วที่ลินไปหาหมอเมื่อวานน่ะหมอเขาว่าไงบ้าง
หมอบอกว่าฉันนะมีภาวะแท้ง แล้วนี่ถ้าฉันไปถึงไม่ทันนะ หมอบอกว่ามีโอกาสเสี่ยงมากเลยที่น้องจะหลุดนะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะหมอก็กำชับฉันใหญ่เลยอะว่าห้ามยกของหนักอะเข็ม
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่ายกของหนักลินก็ไม่ฟังกันเลย
ฉันก็เกรงใจอะบางทีอะแกทำงานอยู่เงี้ยฉันไปเรียกเดี๋ยวงานแกไม่เสร็จอีก
เกรงใจอะไรล่ะเรียกฉันมาได้เลยอืมดีแล้วนะที่ไม่เป็นอะไรมากอ่ะ
อืม เออเข็มแล้ววันนี้มีออเดอร์เยอะไหมอะ
วันนี้เหรอเยอะมากเลยอ่ะ
ลองงั้นเดี๋ยวฉันรีบแพ็คของก่อนนะ
อืมจ้ะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะเจ้านาย
สวัสดีค่ะ
ลิน
ค่ะเจ้านาย
ของที่จะส่งลูกค้าเรียบร้อยยัง
ใกล้แล้วค่ะเหลือแพ็คอีกไม่กี่กล่องเอง
นี่มันจะ10 โมงแล้วนะ เดี๋ยวขนส่งก็จะมารับของแล้วเนี่ยทำไมไม่ยกของนี้ออกไปอีก
คือว่าฉัน
อย่ามาทำตัวสำออยนะ นี่มันหน้าที่คุณ หรือว่าคุณอ่ะจะให้ผมยก
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะเจ้านาย
อ๋อเออเจ้านายคะเดี๋ยวฉันช่วยยกของแทนลินเองค่ะ
นี่คุณยุ่งอะไรอ่ะ คุณมีหน้าที่รับผิดชอบตรงส่วนไหนก็ทำไปสิ เออเบามาพอดีเลย เดี๋ยวช่วยยกของเนี้ยออกไปข้างนอกเลยนะ เพราะขนส่งจะมารับละ
ได้ครับเจ้านาย
ผมเห็นนะว่าช่วงนี้คุณน่ะทำงานช้าลง คิดว่าทำงานที่นี่นานแล้วจะทำตัวแบบนี้ได้เหรอ
ยังไงเดี๋ยวฉันจะพยายามทำงานให้ไวขึ้นนะคะเจ้านาย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมให้เวลาคุณ2 วัน ถ้ายังทำตัวแบบนี้อยู่ คิดเอาเองแล้วกัน
ขอโทษค่ะ
ลิน
ฮะ
มึงเครียดไปเลยนะ ถ้าเครียดมากอ่ะมันจะส่งผลกระทบต่อเด็กในท้องเอา มันไม่ดีนะรู้ไหม
ฉันรู้เลยเข็มฉันก็ พยายามทำตัวเองให้ไม่เครียดแหละ
เอองั้นฉันช่วยแกแพ็คของนะ
เอาแล้ว งานแกเสร็จหรือยัง
โอ้ยงานฉันแป๊บเดียวก็เสร็จน่ะ
เหรอ
มา
ขอบใจนะ
ตรงไหนบ้าง
เชิญครับ
เจ้านายคะ พรุ่งนี้ฉันขอลาไปฝากท้องหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่า คลินิกเดิมอ่ะเขาไม่รับคนไข้แบบฉันนะคะ เพราะว่าฉันน่ะมีภาวะแท้ง ฉันก็เลยต้องไปฝากคลินิกใหม่ที่เขาเป็นอาจารย์หมอนะคะ
นี่คุณใช้วันหยุดครบแล้วนี่ ยังจะลาอีกเหรอ
แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะคะเจ้านาย
ถ้าคุณจะลาขนาดเนี้ย ผมว่าคุณลาออกไปเลยดีกว่า อ่ะ
แต่ว่าฉันไม่ได้อยากลาออกเลยนะคะเจ้านาย
ผมไม่มีอะไรจะพูดกับคุณละ ไปไปไป ผมจะทำงาน
ค่ะ
ลินนี่แกไปไหนมาเนี่ยฉันรอตั้งนานเลย
ตอนเมื่อกี้เข้าไปหาเจ้านายเพื่อจะลาฝากท้องพรุ่งเนี้ยแต่แกดูนี่ดิเจ้านายอะไล่ฉันออกแล้วอ่ะ
มันจะเป็นไปได้ไงอ่ะต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันแน่เลยลิน ฉันว่าแกลองเปิดซองจดหมายอ่านก่อนดูไหม
เออ นี่มัน แบบฟอร์มโอนย้ายแผนกนี่ อ้าว นี่ นี่เจ้านายให้ฉันย้ายแผนกนี่แก ย้ายไปอยู่แผนกธุรการด้วยอ่ะ
ก็ใช่นะสิที่จริงแล้วเรื่องทั้งหมดอ่ะฉันเป็นคนไปบอกเจ้านายเองนะ นี่ค่ะนี่คือออเดอร์ของวันนี้นะคะเจ้านาย
ขอบคุณครับ เออเข็ม วันนี้ลินไม่มาทำงานเหรอ
มาค่ะแต่ว่าลิ้นเลือดออกก็เลยขอลาไปโรงพยาบาลนะคะ
เป็นอะไรถึงเลือดออก
คือตอนนี้ลินเขาตั้งท้องได้2 เดือนกว่าแล้วค่ะ แต่ที่มีเลือดออกเนี่ย จริงๆย่าฉันก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน อาการแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะแท้งค่ะฉันก็เลยรีบแนะนำให้ลินเขารีบไปหาหมอ
อ้าวเหรอ ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย แต่ดีละที่รีบไปหาหมอ ไม่งั้นอ่ะแย่แน่ๆเลย
แล้วยิ่งตอนนี้งานที่ลินทำมันก็ค่อนข้างหนักด้วย อืม
อืม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพิจารณาให้ลินอ่ะย้ายแผนกไปอยู่ธุรการ โอเคไหม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเจ้านาย
ขอบใจมากเลยนะเข็ม แต่ใจจริงอ่ะฉันไม่อยากย้ายไปแผนกอื่นหรอกอยู่แผนกนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้ยย้ายแผนกไปธุรการน่ะดีแล้วอยู่แผนกเดิมมายกของหนักก็หนักเดี๋ยวหลังคลอดแกก็ได้กลับมาอยู่แผนกเดิมกับฉันแล้วไง
ขอบใจมากเลยนะเข็ม
อืม
เออนี่มันเที่ยงแล้วนี่เข็มหิวหรือยัง
หิวแล้วรอตั้งนานอ่ะ
งั้นไปกินข้าวกันเถอะเดี๋ยวฉันเลี้ยงแกเอง
จริงเหรอ
ใช่
ฉันกินน้อยนะเลี้ยงไหวเหรอ
ไหวสิเอาแฟ้มวางไว้ก่อน
อืม